ครับ SanMinifarm สวัสดีครับนะ เอาแต่เช้าแล้วครับมื้อนี้นะ ถ่ายกันแต่เช้าเพราะว่ามีนี่ครับ มีหยังให้เบิ่งนี่ครับ งัวผู้แม่กลมครับนะ มาเฝ้าแต่เช้าเลย จักมาปองใดบ่ฮู้ครับ นี่ครับ ครับ ป้องมา น่าจะมาช่วงประมาณตี 3 ตี 4 ครับ หรือบ่แน่แม่กลมมันปล่อยออกไปครับ อาจจะกลับมาครับนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ได้ยินเสียง น่าจะเข้าด้านนู่นนะครับนะ ประตูมาทางนี้ครับ น่าจะเข้ามาทางนี้ น่าจะเข้ามาทางนี้นะครับ ฮอยย่างนะ นี่ อาจจะมาปองนี้ครับนี่ ต้องไปปิดนะครับนะ ปิดแค่ชั่วคราวนะครับนะ นี่ สวนน้องทรายนะครับนะ ปิดแค่ชั่วคราว มันเป็นปล่องสาธารณะจักหน่อยครับนะ นะครับ อู้ นะครับ เป็นเสาไฟป่ะครับ ครับ น่าจะเข้ามาด้านนี้นะครับนะ นี่ เห็นฮอยป่ะ ฮอยนอกนั้นก็จะบ่เห็นนะครับนะ เห็น อาจจะเป็นไปได้ครับนะ เพราะว่าด้านอื่นบ่มีนะครับเนาะ ด้านอื่นก็ด้านหลังสวนก็บ่ได้เปิดไว้นะครับ นี่ครับ มันย่างอ้อมอยู่นี่ครับ นี่ ด้านนี้ก็อัดไว้นะครับนะ นี่ มีสองชั้นนะครับ ด้านนี้ มีสวนหญ้า นี่ปิดไว้ครับนะ นี่ถึงมีประตูด้านล่าง แต่ว่ารั้วตรงนี้ก็โดนชนออกคือกันครับนะ บ่แน่ใจ แต่ว่าเข้ามาด้านนี้จะบ่มีร่องรอยนะครับ ร่องรอยการย่าง น่าจะเข้ามาด้านเมื่อกี้ มีบ่ ด้านนี้ก็ต้องข้ามลวดหนามครับ ด้านนู้นครับ เข้ามา กองฟาง กองฟางก็จึงบ่มีฮอย หรือบ่แน่ มันประมาณว่าหมากะย่างมันคืนคือกันครับ บ่แน่ มีสองด้านนะครับ ด้านนี้ เขามาด้านนี้ต้องมากินหญ้า กินฟางนะครับนะ ฟางก็อยู่ปกติดีครับนะ โอ้โหครับ นี่ครับ ออกบ่ได้ครับ ติดรถครับ รถตลาด ต้องรอให้รถออกมาก่อนครับเนาะ บ่ซั้นก็บ่ได้ออกครับ ผู้บ่าวมาเฝ้าแต่เช้าเลยครับ เมื่อวานนี้ก็คิดว่าเป็นอึ่งเผาครับ สุดท้ายกลายเป็นทวีทรัพย์นะครับ สองรอบแล้วครับ ทวีทรัพย์ สองสามรอบครับนะ ขึ้นเป็นสัตว์ ตัวนี้ก็บ่น่าจะผสมได้นะครับ แล้วก็บ่แน่ครับนะ ตัวนี้อายุน่าจะพอสูสี ตัวดำตัวก่อนหน้านี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับเนาะ ตัวนี้ครับ นี่ครับ กระโหนคือกันครับ น้ำแดง แล้วออกกัน ติดรถนะครับ รถปิดช่องทางออกครับนะ ย้ายออกมาแล้วรถครับ ต้องปล่อยครับ ออกครับ อัดใหม่ครับ เอา ออกมาแล้วบัด ไป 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 นี่ นี่ เฮ้ย นี่ นี่แต่เช้าเลย ช่องนี้จะแคบนะครับ ติดรถออกบ่ได้ครับ ไปเลยครับ ไปนี่บ่ได้ครับนะ ออกไปเลยครับนะ มันบ่อยู่ครับนะ นี่ครับ เฝ้าให้มันได้เด้อมื้อนี้ สามรอบแล้วมั้งครับนี่ สามรอบมาทันได้อยู่ มักมัน ไป ไป เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยครับ ไปอยู่ท่งครับ อยู่นี่มันบ่ปลอดภัยครับ แล่นหน้าแล่นหลัง เอามา เอามา เฮ้ย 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 เนี่ย เฮ้ย อ๋อ ครับแม่ครับ แม่ท่านมา เฮ้ย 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 เนี่ย เป็นสัตว์อยู่ครับ กำลังมาครับนะ เฮ้ย ไป ไป เอาไปลูก มาแล้วครับ มาแล้วครับ คอกผลิตครับ เฮ้ย ไป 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 ฝึกไว้นะครับเนาะ พยายามแยกเพิ่นไว้ก่อน มันจะได้ชินครับ นี่ย่างสาวยาวแล้วครับ รถบ่ได้เอามาครับเนาะ เพราะว่าย้านมันแล่นหน้าแล่นหลังครับนะ เลยให้ไปรออยู่ทุ่งครับ ใกล้นี่ล่ะ เดินกลับหลังไปอีกแล้ว เราจะรออยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ก็เอาเลาะให้เพิ่นอยู่แถวนี้สักก่อนครับนะ อยู่บ่ แม่แดงเฮาย่างอย่างเดียวบ่ได้สนไผนะ โอ้ จำเป็นต้องย่างไกลแล้วครับ มื้อนี้สิได้ไล่ไปไกลอยู่ครับ มันบ่แล้ว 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 บ่ยอมมาเลยครับ สิกลับไปไล่คือว่าครับ มาแล้วครับนะ โอ้ นี่ก็สิย่างไกลแท้นะ เดินอย่างเดียววันนี้ รถจักรยานไม่ได้เอามาครับนะ จัดให้เต็มๆ แล้วครับนะ <laughs> เฝ้าอยู่คอก โอ้ยครับ โดนคาเลยครับนะ โดนขึ้นแล้วโดนสอยด้านหลังเลยครับนะ ได้ก็มีประโยชน์ แต่ว่าโดนสอยนี่น่าจะบาดเจ็บอยู่ครับนะ อันตรายกันนะ เห็นจ้าๆ เลยเมื่อกี้ แต่ว่ามันอยู่ไกล แนมเห็นบ่ เฮ้ย เป็นหลายรอบครับ บ่ยอมติดจักเทื่อครับ เฮ้ย ได้ขึ้นมาได้ครับ ผมไปไกลครับมื้อนี้ สมบ่ได้ครับนะ อยู่แถวนี้ควายครับ เข้าดงอีก ต่ออยู่ให้มันได้ ให้มันแล้วเด้อมื้อนี้ เอาให้มันแล้ว เอาตั้งมื้อวานล่ะครับ แต่บ่ได้หยัง ช่วงนี้จั่งใดก็ได้ครับเนาะ จั่งใดก็ได้ช่วงนี้ มันบ่ฟ้าวนะครับ บ่ เอานี่ฟาร์มกันหลายนะครับเนาะ แล้วก็ปล่อยบ่ได้ จบแวะด้านนี้นะครับเนาะ แล้วก็เข้าไปพี้ครับ เลาะบ้าน อาจจะมีของครับ ฮั้วสวนเพิ่นลำบากครับ ยกแล้วไปไหน ถือไป ได้เรื่องได้ราวหยังเลย บ่มีพ่อพันธุ์นะครับนะ พ่อพันธุ์ปล่อยกันหมดแล้ว พ่อพันธุ์ก็ไปแล้ว ของแม่กลมก็ไปแล้วครับนะ เฮ็ดให้ลำบากอยู่ มันก็จะผสมก็บ่พอสิคุ้มหยังครับนะ นะ อีกแล้ว หยุดเฮ็ดหยังซั่นเด้ หยุดเฮ็ดหยังซั่นเด้ คันหยุดก็บ่ขึ้นซั่นเด้ ขึ้นก็บ่ได้เรื่อง เฝ้าซื่อๆ ครับ ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยครับ ต้องลงอีกนะครับ เฮ้ย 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 ลงนี่ ลงนี่ก็ควายครับ ลงนี่ ไปนี่ ไปเลาะบ้านคือเก่าครับ สุดท้ายต้องไปที่เดิมครับนะ จุดเดิมที่เคยปล่อยครับนะ มื้อนี้อาจจะขึ้นโนนสูงครับนะ เอาไปหาพ่อพันธุ์นำ บ่แน่ครับนะ <laughs> อาจจะไปหาทางโน้น ของบ้านจานมีหลายอยู่ครับ แต่ว่าไปบ่ฮอดจักเทื่อครับนะ ให้มันฮอดมันแล้วซะมื้อนี้ มันเป็นจั่งใด มันบ่แล้วครับ หลายรอบแล้วสำหรับทวีทรัพย์ แต่ว่าคำแพงนี่น่าจะบ่มีปัญหาแล้วนะครับนะ คำแพงน่าจะเรียบร้อยแล้ว ตัวดำอีกตัวหนึ่งก็ปล่อยไปแล้วนะ นี่ตัวน้อยเพิ่นครับนะ ของพ่อหำแม่กลม ตัวที่มานำมื้อนี้ <coughs> ไปทางโน้นดีกว่าครับนะ ไปฮอดบ่ พอเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็เลี้ยวคือเก่าครับนะ บ่ไป ถ้าไปถึงฝูงบ้านจานนี่ ตัวผู้ครับ พอได้ลุ้นอยู่ครับนะ บ่มีตัวใหญ่ปานใด แต่ว่าก็ยังอาจจะมีโอกาสผสมติดสูงครับนะ บ่ได้เตี้ยนำก้นครับ ออกกันไป <coughs> ตากพัดลมครับ อากาศร้อน เปิดพัดลมแช่ตลอดคืนนะครับนะ ตากพัดลมเฮ็ดให้เจ็บคอครับนะ ตื่นเช้าขึ้นมา ร้อนแฮงช่วงนี้ ฝนว่าสิมาตามกรมอุตุ เพิ่นว่า พยากรณ์เพิ่นว่าที่ 7 ที่ 8 8 ถึง 11 นะครับ 8 ถึง 11 เมษายนครับ พายุฤดูร้อนนะครับนะ บักเห็บตกนำก็เป็นไปได้ครับนะ จะเป็น อยากให้มาทางพี้เด้อครับนะ ทางทุ่งกุลาพี้ ทางSanMinifarmนี่มาโลด มาแฮงๆครับนะ <laughs> บ่มีน้ำเลย ถ้ามาอีกรอบหนึ่งนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ รอดไปครับนะ มาอีกรอบหนึ่งนี่ก็ยาวเลยครับนะ รอบนี้อยู่ได้เป็นเดือนอยู่ครับนะ ถ้ามาแฮงนะ แล้วก็ <coughs> มีบ่อนเลี้ยงในป่าทางมูลก็จะหญ้างอกเงยครับนะ แล้วก็ในทุ่งถึงจะไถฮุดไถหยังก็อาจจะ <coughs> หญ้าขึ้นหญ้างอกครับเนาะ หญ้าโป่ง อุ้ย ฮ้อน เดินอย่างเดียว ตอนมานี่บ่มีปัญหาหรอกครับเนาะ ตอนกลับนี่ไกลเติบครับเนาะ 2 โลครับนะ ไปกลับ 3 โลพอดี โลกว่านะ มาถึงนี่ก็ประมาณโลครึ่งนะครับนะ ถึงที่จุดปล่อย โดยประมาณนะครับ มาจากคอกเนาะ ฝูงควาย ไร่ทุ่ง ก็มีอยู่บ่อนนี้ครับนะ มันก็บ่มี ถ้าปล่อยงัวไว้ก็เพิ่นบ่ พุ่น ฝูง มื้อนี้ปล่อยเช้าอีหลีครับมื้อนี้ 7 โมงหน่อยๆครับเนาะ ปกติเนี่ยประมาณ 8 โมง 8 โมงขึ้นไปแล้วก็ปล่อยมากิน แปลงกินตรงศาลาหมู่ 6 นะ พื้นที่สาธารณะของหมู่ 6 พักหนึ่งก็จะออกมาประมาณ 2 โมงกว่า 3 โมงเช้านะครับนะ แต่มื้อนี้รู้สึกว่าต้องออกมาเร็วครับนะ เอาไว้แถวนั้นครับ มีปัญหานำงัวเป็นสัตว์นะครับ เพิ่นจะพ่วมกันแล่นไปแล่นมา ย้านแล่นใส่รถนะครับนะ <coughs> ครับ มื้อนี้มาทันหมู่เบิ่งเป็นจั่งใด โอ้ ปล่อยเช้า นี่แหละครับ เช้าอีหลี ตื่นมาล้างหน้ามาเลยครับนะ ล้างหน้ามาเลย ปล่อยเลยครับ มาแล้ว เฮ้ย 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 นี่ นี่ เอ้ย ไป บอกกันอยู่นั่นละ สองตัวนั่น ไปเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวออกมาก่อน ตัวดำๆ พุ้นครับ ฝูงไปพุ้นแล้ว มื้อนี้ไปพร้อมฝูงครับ จะเป็นจั่งใด ไปเบิ่ง เดี๋ยวก็จะออกมาเลาะเบิ่งก่อน เที่ยงๆ ยังเป็นห่วงอยู่ครับนะ มาทันฝูงเลย ไปกลับอยู่จุดนี้ก็จะ 3 โลอยู่ครับนะ นี่โลกว่า โลครึ่งครับ ประมาณ นี่ มาแล้ว เอามานี่จัดให้เต็มๆ ครับนะ ทวีทรัพย์มันได้เด้อ มื้อนี้วันที่เท่าใดนี่ 8 บ่ วันนี้รู้สึกจะเป็นวันจันทร์นะครับนะ จะ 8 7 กับ 8 แล้วครับนะ อ่ะ ไป พ่อพันธุ์ ได้บ่ได้มื้อนี้ก็ฮู้กัน เห็นขึ้นไปด้านบนก็จะฝูงบันจาน ไป เอาให้มันแล้ว ต้องไปนำเฝ้าอยู่คอก อ่ะ มันมื้อนี้ พอส่ำนี้ครับ คลิปนี้เนาะ ยาวๆ ครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ